ค่ะ วิธีการเช็คดูว่า node เราออนไลน์หรือเปล่า ก็ให้เข้ามาดูตรงนี้ทุกครั้งนะ คลิกที่ชื่อเรา แล้วก็ไปที่ Account ไปที่ Node Info อ่า แล้วเนี่ย มันสีเขียว แสดงว่ามันว่า node node ของเราออนไลน์แล้ว เราจะต้องเข้ามาเช็คดูทุกวันนะคะ เพราะว่าเผื่อแบบระบบหลังบ้าน Gala เขาอัปเดตและทำให้ node ของเราหลุด เราก็จะต้องอ่ามาทำอ่าวิธีการลงใหม่เหมือนเหมือนที่นิกทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ